ทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เราจะมาถักแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะถัก จากด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายออกมาแบบนี้ แล้วเก็บริมด้วยลายลูกฟูก สองข้างถักเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อโครเชต์นะคะ ถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นโครเชต์ซัมเมอร์ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งแปดหก อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสองนะคะ เราจะมาถักแขนเสื้อกัน แขนเสื้อก่อนที่เราจะถักหน้าตาจะเป็นชิ้นงานแบบนี้ เราจะใส่ marker ทั้งหมดห้าตัวนะคะ ตัวแรกมันจะใส่ ห่วงที่อยู่ตรงกลางตัวเนี้ย มันใส่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่เรา มีการลดตรงใต้รักแร้อยู่แล้วนะ อันนี้เป็นจุดแนวที่เราลดนะคะ หน้าหลังมันจะเท่ากัน หลังจากที่เราเชื่อมต่อตรงหัวไหล่เสร็จแล้วนะ แขนเสื้อเราจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้าง สองข้างทำวิธีเดียวกันนะคะ พี่เมย์จะทำให้ดูข้างเดียว แล้วอีกข้างหนึ่งคุณทำให้หน้าตาออกมาเหมือนกันเลยนะ เรานับจำนวนของช่องนะคะ นับช่องมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่องที่สิบนะคะ เราก็ใส่ marker ไว้ ตำแหน่งนี้มันจะตรงข้างล่าง ใส่ไว้สองอันแบบนี้ ด้านบนกับด้านล่าง เรานับขึ้นมาอีกสิบค่ะ เวลานับก็นับตามช่องมันเลย นี่นะคะ มันจะมีแถวมันตัวนี้ นับขึ้นมาตามแถว แล้วใส่ marker ไว้หน้าตาแบบนี้ จุดกลางจะมีอยู่สองจุดนะคะ ก็คือจุดด้านล่างกับจุดด้านบน หลังจากใส่แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แขนเสื้อนะคะ มันจะข้างล่างเนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างติด แล้วมันจะกางออกมาแบบนี้ นี่นะคะ เราจะต่อไหมเข้าไปค่ะ เริ่มถักจากตรงกลางนะ ตรงกลางตรงใต้รักแร้ ต่อไหมที่ช่องแรกตัวนี้ เวลาต่อไหมก็ต่อปกติเนี่ยค่ะ ดึงเข้ามา เหลือเศษไว้เก็บนะ ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วเราก็ย้อนลงไป รวบให้มันเป็น single crochet โซ่ที่เราใช้เราจะใช้โซ่สามนะ ชุดแรก สิบแถวตรงนี้ ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่ง มันจะเป็นการถักซิงเกิลนะ ซิงเกิลแล้วก็โซ่สาม ลงไปตามช่วงจังหวะของมันเลย นี่ค่ะ ซิงเกิล โซ่สาม แล้วก็ซิงเกิล ตรงนี้ เราต้องกะจำนวนช่องให้ดีนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ เป็นช่องใหญ่กับช่องเล็กอย่างนี้นะคะ พี่เมย์ลงช่องเล็ก คุณดูช่องให้ดีนะ ตรงนี้ เราต้องไม่ลงให้มันเยอะเกินไปนะคะ น้อยเกินไปก็ไม่ได้นะ แขนเสื้อจะรั้ง อันนี้เป็นตรงที่มันโค้งแขน โซ่สามแล้วมันจะโยงมาแบบนี้พอดีค่ะ พอมาถึงหมุดนี้นะ ตรงหมุด เป็นซิงเกิล ต่อจากหมุดจะเป็น half double crochet นะคะ half double crochet ก็คือตัว T โซ่สามเหมือนกัน พันหัวเข็ม ขึ้นมาสามห่วงแล้วรวบพร้อมกัน โซ่สาม ขึ้นมาสามห่วงแล้วรวบพร้อมกัน ตรงเนี้ยเราจะต้องดู มันจะต้องไม่ห่างเกินไป ไม่ใกล้กันเกินไปนะ เราต้องกะช่วง กะช่องให้ดีค่ะ อ่า มาถึงตรง marker สีขาว ตรงกับ marker สีขาวพี่เมย์ยังใช้ half double อยู่นะคะ half double crochet ก็คือตัว T ทีนี้ต่อจากตัว T เป็นชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายที่มันจะวนตรงนี้มาถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวตัว F ตัว F หรือ double crochet ค่ะ เราเรียกอะไรก็ได้นะ double crochet ขึ้นมาสามรวบสองรวบสองพอหนึ่งคอค่ะ แถวแรกเราจะต้องกะจำนวนช่องให้ดี เราลองโยงโซ่สามดูมันจะลงช่วงจังหวะมันพอดีนะคะ มันจะลงของมันพอดี มันจะไม่ไกลเกินแล้วก็ไม่ใกล้เกินไป โซ่สามแล้วคุณลองโยง มันต้องอยู่ท่านี้ แล้วคุณก็ขัดถัก double crochet ไปเราจะถัก double crochet นะคะ มาจนถึงตัวที่เป็น marker สีเหลือง ต่อจาก marker สีเหลือง ตรงนี้มันจะเป็น half double crochet ก็คือตัว F แล้วจบข้างล่างด้วยซิงเกิลถักเหมือนหน้าตาฝั่งด้านนี้ ตอนที่เราถักนะคะ ฝั่งทางด้านนี้มันเป็นซิงเกิลนะ แล้วตรงนี้เป็น half double crochet ตรงนี้เป็น double crochet วนมา ตรงนี้ก็จะเป็น half double crochet อันนี้เป็นซิงเกิลนะคะ มันจะย้อนกลับลงมาแบบนี้ ทีนี้ตอนมาดูตอนที่มันจะจบค่ะ ตอนมันจบนะ ห่วงสุดท้ายตรงนี้ เวลาเราจบ เราจบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วเราก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วเราก็ถัก double crochet ลายมันจะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักด้วยโซ่ สาม สี่ แล้วก็ห้า พลิกกลับมา เราจะเริ่มลดนะคะ วิธีลด ถ้าเราถักโซ่ห้า คุณดูนะ ถ้าถักโซ่ห้า มันจะยาวเกินไปเห็นไหม เราก็ขึ้นด้วยโซ่สาม ตรงนี้นะคะ พอพลิกกลับมานะ เป็นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงตรงกลาง จำนวนห่วงมันจะลดไปหนึ่งห่วงก็คือตัวนี้ หลังจากนั้นก็ถักต่อค่ะ โซ่สาม แล้วก็ลงไปตรงช่องตรงกลางเลยนะคะ เป็นซิงเกิล หนึ่ง สอง สาม เป็นซิงเกิล โซ่สาม ซิงเกิล โซ่สาม ซิงเกิล พอมาถึงตรงที่ marker นะคะ โซ่สาม half double โซ่สาม ต่อไปเป็น half double อันนี้เป็นถัก กลับด้านผิดนะ half double crochet half double ค่ะ ก็คือรวบสามห่วง อ่า พอมาถึงตรง marker ตัวนี้ มันจะเปลี่ยนจาก half double เป็น double crochet แล้วก็ต่อด้วย double crochet เราก็จะถัก double crochet วนมาจนถึงตัว marker พอ marker เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็น half double แล้วตรงนี้เป็นซิงเกิลค่ะ เรามาดูวิธีถักลดนะคะ อันนี้จะเป็นห่วงแรกตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นถัก พอเราถักแถวที่สองวนกลับมาด้านผิดนะคะ โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะ แทงลงไปตรงกลางนะคะ แทงลงไปตรงตัวโซ่เลย โซ่เป็นโซ่สาม แทงลงไปตรงโซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet ลายมันจะขึ้นเอียงมาแบบนี้ นี่นะ ขึ้นเอียงแบบนี้นะ แล้วต่อไปก็ถักโซ่สาม หมุนกลับค่ะ หมุนกลับมันก็จะลดห่วงอีกห่วงหนึ่ง ด้านถูก ถักซิงเกิล ตำแหน่งที่มันถักอยู่ตรงนี้นะ ห่วงแรก ห่วงที่สองอยู่นี่นะคะ อันนี้ห่วงที่สามนะ ชุดแรกก็จะเป็นโซ่สาม โซ่สามซิงเกิลนะคะ โซ่สาม ตรงนี้ก็จะเป็นซิงเกิล ถักมาจนถึง marker แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากซิงเกิลเป็น half double อันนี้ยังเป็นซิงเกิลอยู่นะ ตรงช่องเนี่ยมันจะสับวางกันนะคะ โซ่สาม half double half double ก็คือขึ้นมาสามห่วงแล้วรวบพร้อมกัน มันก็จะค่อยๆลด ข้างล่างค่อยๆลด ข้างบนค่อยๆเพิ่มนะคะ เพิ่มทีละแถว แขนเสื้อมันจะถูกขยายออกจากตรงด้านบนที่เป็นหัวไหล่ ลายที่ใช้ขยายจะเป็น double crochet นะคะ ข้างล่างจะเป็นลายที่ใช้ลด มันจะไม่ได้ออกมาเป็นทรงแขนกระบอกนะคะ เสื้อมันแขนเสื้อมันจะหุ้มหัวไหล่ แขนไม่ใหญ่ค่ะ แขนน้อยๆ พอใส่ไม่ให้หัวไหล่โป๊ อันนี้ half double นะคะ ต่อจาก half double เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็น single เป็น double crochet นะคะ เรามาดูวิธีถักย้อนกลับนะคะ พอเราถักวนกลับมา อันนี้เป็นช่องที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นช่องที่สอง ตอนที่จบแถวนะ มันจะจบแถวด้วยการที่ถักโซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สาม ถัก double crochet แล้วเราก็ถักโซ่สาม แล้วเราก็หมุนกลับ ถักด้านผิด มันก็จะถักลดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ตรงช่วงไหนที่มันเป็น เป็นลายซิงเกิลเราก็จบโดยการที่ถักวนกลับด้วยซิงเกิล ตรงไหนที่มันเป็น half double เราก็จะลดโดยการที่ถัก half double นะคะ ทีนี้ถ้ากลัวจะหลง กลัวจะหลงว่าอันต่อไปจะเป็นห่วงไหน เราก็ย้าย marker ขึ้นมา แล้วก็เอามาติดไว้นี่ เราจะได้จำได้ว่าวนกลับมา มันจะต้องมาห่วงนี้ โซ่สามนะคะ แล้วก็ซิงเกิล พอมาถึงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น half double ค่ะ ตรง marker ที่เรา mark ไว้ half double half double ก็รวบสามห่วงพร้อมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น double เป็น double crochet วนมาจนถึงตัวที่เป็น marker สีขาว แล้วช่วงนี้เป็น half double crochet อันนี้เป็นซิงเกิลทีนี้ถ้าตรงนี้นะ ถ้าเรากลัวว่าเราจะหลง เราก็เลื่อนตัว marker ตัวนี้ ขึ้นมาติดไว้ว่าห่วงต่อไปเป็นห่วงนี้ ที่เราจะลด เราถักวนกลับมาถึงจุดสุดท้ายนะคะ เวลาจบก็จบด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะ แล้วเราก็แทงลงไปในโซ่ ถัก double crochet แล้วเริ่มแถวต่อไปโดยการถักโซ่สาม แล้วพลิกกลับ เราก็ดูลายค่ะว่าลายมันยังอยู่ในช่วงที่เป็น single crochet หรือว่าอยู่ในช่วงของการถัก half double นะคะ ตรงนี้มันยังเป็นซิงเกิลเราก็ลดวิธีเดิม เราลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลดแบบซิงเกิล อันนี้ซิงเกิลนะคะ เดี๋ยวมาดู half double นะ เราก็ถักโซ่สาม วนกลับเหมือนเดิม ลดด้านถูกลดด้านผิดสลับกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตรงที่ลดลายที่มันเป็น half double crochet ค่ะ ตอนนี้ลายมันเริ่มเฉียงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะ หลังจากที่เราลดลายตรงที่มันเป็น single crochet หมดแล้วนะคะ เรามาดูวิธีลดกรณีที่เป็น half double crochet นะ โซ่ก็ยังเป็นโซ่สามเหมือนเดิมนะคะ ถัก half double crochet ทีนี้มาดูตอนจบ โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม แล้วเราตรงนี้เราก็ถัก half double crochet ค่ะ โซ่สาม แล้วหมุนกลับ พอเราหมุนกลับนะ อันนี้มันเป็นตรงกลางนะคะ เราก็จะถัก half double crochet โซ่สาม half double crochet ค่ะ ลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จน half double crochet หมด แขนเสื้อข้างบนที่ถักนะ พี่เมย์จะขยายออกมาแค่สิบแปดแถวนะคะ เดี๋ยวมาดูลายนะ อันนี้ก็จะเป็นซิงเกิล เวลานับนับแบบนี้ นับจากลายที่อยู่ตรงกลาง นับออกมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เราจะขยายออกมาทั้งหมด สิบแปด แถวค่ะ เราถักลดมาเรื่อยๆนะคะ จนจำนวนตรงนี้ จำนวนลายตรงนี้ค่ะ ที่นับจากหัวไหล่ ลายตารางตรงนี้นะ ออกมาทั้งหมด สิบแปด แถว แล้วเราจะหยุดนะคะ หยุดลด เวลาลดเราก็ลดปกติแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็น half double นะ พี่เมย์ลดจนเหลือ half double crochet สามช่อง อ่า ทีนี้มาดูตอนจบนะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ half double มันจะจบตรงนี้พอดี ทีนี้ตอนที่เราจะถักลายลูกฟูกนะคะ ลูกฟูกจะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะ เราจะถักด้านที่เป็นด้านโชว์งาน เราย้ายตัว marker ใส่ตรงนี้ให้รู้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น และ marker ที่เหลืออยู่ทั้งหมดถอดออกนะคะ เราเริ่มนะ เริ่มโดยการถักโซ่สอง ในช่องโซ่ เราถักลงไปสองตัวค่ะ ลายที่ใช้เป็น half double crochet นะ เนี่ยค่ะ ในช่องโซ่ ถักสอง ตรงที่เป็นลายหลักตรงนี้ไม่ถัก ถักลงไปเฉพาะช่องโซ่ เราต้องการดึงขอบให้มันเข้านะคะ เราไม่ได้ลงทุกหลัก ลงเฉพาะตรงที่เป็นตาราง ลายที่ใช้เป็น half double crochet ถักวนรอบนะคะ จนมาจบตรงนี้ เราจะถักมาเรื่อยๆนะคะ จนลายมันมาชนกับจุดที่เราเริ่มต้น จำนวนที่เราถักลงไปตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะ แต่อย่าให้มันเยอะเกินไป เยอะเกินไปแขนเสื้อมันจะไม่เข้า แล้วก็ถ้าน้อยเกินไปแขนเสื้อมันจะรั้งนะคะ ทีนี้ตอนที่เราจบแถวนะ มันก็จะวนกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้น เชื่อมต่อค่ะ จุดที่เราเริ่มต้นจะเป็นตรง marker สีขาวนะ เราถักแล้วเราก็ไล่เอาตัวที่เป็น marker ออกให้หมด มันจะเหลืออยู่ตัวเดียวคือตัวสีขาวนะ พี่เมย์ถักลงไปในช่องโซ่นะคะ ตัวที่มันใกล้ก็จะถักตัวเดียว ตัวที่มันไกลก็จะถักสองตัว ไม่ได้ถักลงที่หลักนะ ลงที่เฉพาะช่องโซ่เท่านั้น เนี่ยค่ะ อันนี้มันใกล้ก็ตัวเดียว ตัวเดียว แล้วมันจะวนกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ลายที่เราจะถักอันต่อไปนะคะ เราจะถักเกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลัง ตอนที่จบแถวเราจะดันให้ตัวนี้เป็นเกี่ยวหน้า เราก็แทงแล้วก็ดึงผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สอง ตัวนี้เป็นเกี่ยวหน้า หลักต่อไปที่อยู่คู่กันมันจะต้องเป็นเกี่ยวหลัง ดึงห่วงขึ้น แล้วรวบสามห่วงพร้อมกัน พันหัวเข็มนะคะ อันนี้เกี่ยวหน้า รวบ พันหัวเข็ม แทงจากข้างหลังมาโผล่ข้างหน้า ดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบ ตอนที่เริ่มมันเป็น ตรงนี้มันจะเป็นเกี่ยวหน้านะ หลักแรก ตอนจบห่วงสุดท้ายต้องเป็นเกี่ยวหลัง ถ้ามันไม่ลงตัว รวบมันให้ลงตัวนะคะ แล้วแถวต่อไป ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหน้าถักเกี่ยวหน้า ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหลังถักเกี่ยวหลัง เราจะได้แขนเสื้อที่มันกระชับเข้า เวลาถักก็เอาแรงมือพอดีพอดีค่ะ ดันหัวเข็ม เนี่ยดันหัวเข็มแล้วตวัดเข้า ดันหัวเข็มผ่านออกมา ดัน แล้วก็ดึงเข้า ใช้ตัวหัวเข็มเป็นตัวเปิดช่อง ค่อยๆเก็บอย่างนี้มาเรื่อยๆ วนรอบ เราจะเริ่มเห็นลายแล้วนะคะ เป็นหน้าหนึ่งหลังหนึ่ง เรามาดูตอนที่จบแถวนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวหลังนะ เราจะต้องจบโดยการที่มาชนกับเกี่ยวหน้า เวลาจบนะคะ แทงแบบนี้ แทงย้อนอย่างนี้นะคะ แล้วดึงผ่าน มันจะดันให้ห่วงที่เราจบตรงนี้เป็นเกี่ยวหน้า แล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่สอง หลังจากนั้นก็พันหัวเข็ม ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหลังก็ถักเกี่ยวหลัง ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหน้าก็ถักเกี่ยวหน้า ความสูงตามชอบนะ เราก็จะถักวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แถวที่ต้องระวังคือแถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง ในการถักขอบนะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง พันหัวเข็ม เราก็จะเริ่มเห็นเป็นลายลูกฟูกเล็กค่ะ ความสูงของแขนเสื้อนะคะ ที่เป็นลายลูกฟูกนะ พี่เมย์จะถักทั้งหมดห้าแถวนะคะ พอเราถักสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ลายมันจะกระชับเข้า มันจะดึงแขนเสื้อเข้ามา ทีนี้ตอนจบนะ ถ้าเราพอแล้วนะคะ ตอนจบ จบเหมือนเดิมนะคะ แทงด้านหลัง ดึง เพื่อดันให้ตรงนี้มันเป็นเกี่ยวหน้า หลังจากนั้นเราล็อกโซ่ ล็อกโซ่เสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ เก็บเศษ ดึงตัวนี้ออก ดึงไหมที่เราตัดเนี่ยค่ะออกมา เวลาเราเก็บเศษนะ เราก็เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในช่องที่อยู่ใกล้กัน แล้วเราก็ดึง ไหมมันจะหายลงไป แล้วด้านหลังนะ เราก็ซ่อนปลาย แทงแล้วก็ล็อกนะคะ เวลาเราเก็บเศษเราก็จะเก็บแบบนี้นะ อี พี ต่อไปนะคะ เราจะถักเก็บริมคอเสื้อค่ะ เราก็จะได้เป็นแขนเสื้อแบบนี้ ถักสองข้างให้หน้าตาเหมือนกันนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube เมธินีแฮนด์เมด หรือจะกดตรงปุ่มใต้คลิปนะคะ จะมีปุ่ม Super Thanks ค่ะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ สนับสนุนพี่เมย์ได้ อุดหนุนพี่เมย์ได้นะคะ พี่เมย์มีแปะลิงก์ของ Shopee ไว้นะคะ เป็น Affiliate นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ